สวัสดีค่ะ เลิกเรียน เลิกเรียนแล้ว ปกติชอบมาเรียนตอนบ่ายสองสิบห้านะคะ แต่ว่าวันนี้ครูส่งอีเมลไปเมื่อเช้าได้อ่านบ่ายสองครึ่งชอบมาเรียนนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสาม บ่ายสามห้าสิบนะคะทุกคน อืม ซึ่งช่อก็จะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าวันนี้ช่อจะไม่กลับทางบกค่ะทุกคน ช่อจะกลับบ้านทางน้ำ เดี๋ยวช่อจะให้ดูนะ ปกติถ้าใครจำคลิปของช่อได้นะคะ ช่อจะให้ดูเรือที่ว่าเป็นเรือข้ามฝั่งอะเนาะ เป็นเรือข้ามฝั่งแล้วทีนี้ช่อก็วันนี้ช่อก็จะไปขึ้นเรือค่ะทุกคน แอบถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าเรือที่ข้ามฝั่งถ้าเป็นเรือฟรีก็จะเป็นเรือธงสีฟ้า แต่ถามครูเมื่อกี้ครูบอกว่าไม่แน่ใจอ่ะต้องไปถามพนักงานดูดูสิ <laughs> ขนาดคนสวีเดนเองยังไม่รู้เลยว่าเรือเรือที่ข้ามฝั่งฟรีนั้นเป็นธงสีฟ้าหรือสีส้ม เดี๋ยววันนี้ช่อจะพาไปดูนะคะว่าเอ่อช่อจะได้นั่งเรือเสียตังค์หรือว่าเรือฟรีค่ะทุกคนป้ายเห็นไหมคะ ไม่มีคนนะ ช่อก็จะไม่ปิดปากนะคะทุกคน เป็นปากตัวเอง
เหม็นปากตัวเอง
<laughs> เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงท่าเรือแล้วค่ะ จากโรงเรียนจากโรงเรียนช่อมาที่ท่าเรือก็ ถ้าเดินเล่นๆนะคะ เดินไม่รีบก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ดนาทีค่ะ แต่เมื่อกี้ช่อไม่ได้เดินมานะ ช่อนั่งรถเอ่อรถบัสมาค่ะ แล้วก็มาลงตรงนี้ แค่ป้ายเดียวเองค่ะ เริ่มเย็นแล้วว่ะ ตึกสวย เงียบมากเลยค่ะ เหมือนเป็นเมืองร้างแล้วว่าตอนนี้เออจริงนะ อุ้ยเรือมาพอดีเลย <laughs> เรือ เรือจ๋ารอพี่หน่อย ที่นั่งเหมือนรถไฟเลยเหมือนรถบัสเลยนะคะ ออกตัวแล้ว ที่ว่ามีน้ำแข็งเพราะว่าเวลาเรือออกตัวนะคะ เขาก็จะปัดน้ำแข็งไปรวมกันตรงนู้นค่ะทุกคน อันเนี้ยช่อไม่แน่ใจว่าเรือจะไปทางไหนด้วยความที่ช่อไม่ได้ถาม แต่ไปไหนก็ไปเถอะค่ะ การหลงเป็นการที่ดีนะ เอ่อ เป็นการที่แบบว่าเราเรียนรู้เราไปด้วยค่ะ เอาจริงนะ ช่อจะอ้วกอะค่ะทุกคน นี่ เป็นครั้งแรกในรอบสี่ปีที่มาอยู่สวีเดนเลยนะคะ ถามว่าให้แฟนพามานั่งได้ เอ่อ พามานั่งไหม แฟนช่อไม่เอาเลยค่ะ จริงๆ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่ไม่ชอบขึ้นรถบัสหรือรถไฟ เราจะถึงแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่จะถึงฝั่งช่อว่าช่อพุงแตกแน่เลย ถึงแล้ว มีช่อคนเดียวที่นั่งนะคะ ที่เหลือเขาก็ยืนหมด อันนี้ก็เรือใหญ่นะคะ แต่ช่อไม่แน่ใจว่าเขาจะออกไปไหนนะคะ Stena Line Express Express Stena Line นี่ถ้ามีคน ถ้า ถ้ามีคนจามก็จะมีคนบอกเพียบเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ โอ้ย ถ้าเป็นเรือเล็กนี่หนูว่าช่อว่าช่อพุ่งแน่เลยค่ะ สวยมาก เอ๊ะ แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนกัน อันนี้อีกฝั่งนะคะ สรุปแล้วช่อจะไปไหน <laughs> ดู อันนี้ช่อวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถึงแล้ว เรือเบาแล้วค่ะ ผ่อนเรือแล้ว จะบอกว่าโน่น บ้านช่อ ภูเขาอยู่โน่น ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> แต่ว่าถ้ามาฝั่งเนี้ย เอ่อ ช่อข้าม อุ๊ย ติ๊งติ๊งแล้วค่ะ
Nästa, Stenpiren. Tänk på att hålla avstånd till andra resenärer.
อืม เราต้องลง เราต้องลงตรงนี้แหละค่ะทุกคน สวยมาก นี่ถ้าเป็นหน้า ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ มันก็จะอีกแบบหนึ่ง มันก็จะ feeling อีกแบบหนึ่งนะคะ ช่อจะจำให้ได้ค่ะว่า เออ เรือตัวนี้นะ เป็นเรือฟรีนะ หรือว่าไม่ฟรีก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาปิดตัว อ่า แปะบัตรอะค่ะ ตัวแปะบัตรไม่ใช่แปะ ตัวแปะบัตรค่ะทุกคน นี่ คือเข้าออกทุกๆ เอ่อ เข้าออกทุกๆนาทีเลยนะคะ ตัวนี้มาปุ๊บตัวนั้นออกเงี้ยค่ะ เขาจะรอไม่นาน เห็นไหมคะ ไอเรือตัวนี้ก็ธงสีเขียวค่ะ แต่ที่ชอบขึ้นมานี่รู้สึกว่าเป็นธงสีฟ้ามั้ง ไปแล้ว ไม่มีคนเลยค่ะข้างใน เรือเนี่ยเหมือนลูกอมฮอต อ่า นี่เลยเนาะ ฮอตอะค่ะ ที่เป็นรสขิงอะ <laughs> เหมือนมาก ไปเดี๋ยวช่อลงก่อนนะคะทุกคนถึงท่าแล้วค่ะ ถึงท่าแล้วค่ะทุกคน ถึงท่าแล้ว แต่ว่ายังจอดไม่สนิท โอ้จะอ้วก เป็นอะไรที่แบบว่ากับเรือ กับเรือกับรถนี่เป็นอะไรที่อ้วกมาก แต่ชอบรถไฟมากค่ะ ถ้ารถไฟนี่ถึงไหนถึงกันเลยนะคะสำหรับช่อนะ ถ้าเป็นเรือกับ เอ่อ ถ้าเป็นเรือหรือว่าเป็น เอ่อ รถยนต์อย่างเงี้ย ไม่ ไม่สู้ค่ะ ถ้ารถไฟนี่สู้ตายค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ตาย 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 ไป เขาเปิดแล้ว ทักทักให้ดูพนักงานน่ารักค่ะ นี่นะคะ แล้วช่อก็จะต่อรถ เอ่อ รถ เอ่อ spårvagn อะค่ะ ไม่ใช่รถบัสนะ เป็น spårvagn อะค่ะ กลับบ้าน เที่ยวเดียวถึง ปั่นจักรยานแล้วฟึบขึ้นเรือเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ เดี๋ยว เอ่อ ช่อจะยืนรอ spårvagn ตรงนี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน ขอให้ เอ่อ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ อยู่ดีมีแฮงกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย